นี้เรามาถึงบูธ Samsung นะฮะ ตอนนี้เรามาดูอยู่ในส่วนของร้านเจ็ตคอมพิวเตอร์ จะมีขายอยู่ในย่านเอ่อไอทีมอลนะครับ ใครไปแถวฟอร์จูนนะฮะชั้น สาม ชั้น สี่นะครับ คราวนี้จะมาคุยกับคุณพงษ์นะครับ เป็นพนักงานขายที่ร้าน จะแนะนำว่า notebook แต่ละซีรีส์เนี่ยมันใช้งานเป็นยังไงบ้างเหมาะกับใครบ้างนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยดีกว่าครับเอ่อในงานเนี่ยมีตัวโปรโมชั่นอะไรบ้าง ก็คือ
ตัวที่ตัวที่แรงๆเลยใช่ไหมครับตัวที่แรงก็จะเป็นตัวนี้ครับผม
จะมีอ่าใช่ครับ
ตัวหมื่นสี่เก้าเป็น Core ไอ สาม ถ้า ปกติราคานี้ส่วนใหญ่มันจะได้แค่พวก
Core ไอสาม
Pentium
โอเค
Samsung ทำมาก็จะเป็นไอ
อ่าฮะ
สาม ตัวใหม่ด้วยนะครับ สาม Gen
โอเค ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ลูกค้าที่ใช้งานพื้นๆ
โอเคหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย
พวกเด็กนักนักเรียนนักศึกษาใช่ครับ
อันนี้ราคารวมแวตนะครับ
รวม แวต ตัวนี้ยังไม่รวมครับ
นะครับ
ถ้าของแถมทางร้านที่พิเศษหน่อยก็จะมีพวกประกันกู้ข้อมูลให้นะครับของศูนย์ไอเดีย
อ๋อ โอเคครับ
ประกันให้เลยปีหนึ่ง
แล้วของแถมมีอะไรบ้างครับ
แถมก็ทั่วไปครับผมมีเมาส์ มีประมาณแปดรายการ โอเค พัดลมมีอะไรพวกนี้
ครับเดี๋ยว
ก็ถ้าถ้าเด็กน้องๆที่นักศึกษาส่วนใหญ่จะแนะนำพวกนี้
โอเคครับ
เล่นเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรก็ได้
โอเคได้ครับ แล้วก็เอออยากให้ดูแนะนำเน็ตบุ๊กหน่อยฮะเน็ตบุ๊ก Samsung มีตัวไหนไหมครับ
ถ้าเน็ตบุ๊กจะเป็นตัวนี้เลยตัวนี้ที่เน้นๆของขาดอยู่ตัวนี้มีสีเดียว
โอเค มีกี่สีครับ สีเดียวนะฮะ
เป็น
ราคา
อะตอม ห้าห้าศูนย์ ตัวใหม่เป็น dual core เลยนะครับ
อ่าฮะ
แรมก็เป็น ดี ดี อาร์ สอง สองจิกฮาร์ดดิสก์ก็สามร้อยยี่สิบ
แรมสองกิกนะฮะที่สามร้อยยี่สิบ
แบต แบตเตอรี่อยู่ได้นานด้วย หกพันหกมิลลิแอมแบตเตอรี่
หกเซลล์นะประมาณกี่ชั่วโมงครับ
อยู่ได้ประมาณ แปดถึงสิบชั่วโมงครับ
แปดชั่วโมง ตัวนี้ประกันหนึ่งปี
ประกันหนึ่งปีครับ
ราคา notebook spec รวม แวต หนึ่งหนึ่งเก้า
อ่าถ้ามาจาก notebook spec นะ
โอเค จัดเต็มที่เดี๋ยวมาถามราคาเองบอกมาจาก
จัดเต็มที่
notebook spec นะครับ
ใกล้เปิด ดี วี ดี external ที่ราคาพิเศษ
ตัวนี้เนี่ยจะสามารถแลกซื้อตัว external ดีวี
เก้าร้อยเก้าสิบ
ดี ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ก็ในงานนะครับ
เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับ
หลังงานผมไม่แน่ใจ
แล้วตัวถัดไปเป็นตัว อาร์ สี่สามเก้า
ตัวนี้จะเป็นรุ่นกลางเป็น ไอห้า
รุ่นกลางเมื่อกี้จากซีรีส์เมื่อกี้นะครับ
การ์ดจอแยก
จะเป็น ไอ ห้า สี่หกศูนย์ การ์ดจอเป็นตัว
เอ ที ไอ ห้าหนึ่งสี่ห้าสำหรับ
ห้าหนึ่งสี่ห้า
ลูกค้าที่ใช้งานทั่วไปครับ
ทั่วไปไม่แรงมาก
เป็นรุ่นกลาง
โอเคครับ อันนี้ประกัน
ประกันหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีเหมือนกันนะฮะ
ใหญ่ประกันหนึ่งปีถ้าประกันสองปีก็จะเป็นตัวนี้สิ
ตัวนี้ครับ อาร์ สี่เจ็ดแปด โด่งดังเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ตอนนี้ปรับราคาลงเยอะเลยเมื่อก่อนสองหกเก้าตอนนี้ก็สองสองเก้า
นะครับ โอเค ใช่ครับ เหลือสองหมื่นสองพันเก้าร้อย เท่านั้น Core ไอ ห้า สี่ห้าศูนย์ นะครับ การ์ดจอเป็น สามสอง จี สามสองศูนย์ หนึ่งกิก ครับ โอเค ประกันสองปีคุ้มสุดๆ
น้ำหนักเบาๆจะเป็นตัวนี้สิบสามนิ้ว
แล้วตัวนี้มีสีแดงไหมครับ
ตัวนี้ถ้าเป็นสีแดงจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง สี่เจ็ดแปดดี
อ๋ออีกรุ่นหนึ่ง
ดีศูนย์สาม จะเป็นรุ่นท็อป
รุ่นท็อปกว่านี้นะฮะ โอเค
แต่ถ้าตัวท็อปปัจจุบันถ้าเป็นสิบสี่นิ้วเป็นตัวนี้ อันนี้คือล่าสุด
ตัวล่าสุดจะเป็นตัว
เป็น อาร์ เอส สี่ศูนย์แปด อี เอส
ตัวนี้นะฮะ Core ไอ ห้าห้าหกศูนย์ NVIDIA GeForce สามสามศูนย์ หนึ่งกิก
อันนี้จะมาเป็นตัวตัวที่โด่งดังตัวนี้
แรมอัดมาเต็มที่สี่กิก โอเค ประกันหนึ่งปีนะราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
สังเกตดีไซน์จะมีจุดเด่นนี้ที่ด้านหลังเวลาลูกค้ามอง
อ๋อ ตัวนี้นะ ถ้าเห็นเป็นจะเป็นเขาเรียกว่า sunshine sunshine นะครับ เงางาม โอ้งาม แล้วตัวนี้เห็นบอกมีแลกซื้อ ดี วี ดี ได้ด้วย หรือเปล่าครับ
อ่า ถ้าลูกค้า
หรือเฉพาะเน็ตบุ๊กเท่านั้น
แลกได้หมดครับ
โอเคนะครับ รุ่นนี้ที่เป็นที่ถกเถียงใน notebook spec นะครับ ว่า Samsung เป็น copycat หรือเปล่า แต่มาลองดูแล้วนะ ก็เป็นดีไซน์ของ Samsung เขาเอง ก็ดูค่อนข้างที่จะสวยงามคีย์บอร์ดต่างๆ
ที่ถามหากันเยอะก็คือ สิบห้า นิ้วนะครับเมื่อก่อน Samsung ไม่มีตอนนี้มี
อ่านี่สิบห้านิ้วนะ มี numpad มาให้ด้วย สวยงาม
หนึ่งเจ็ดเก้าแล้วราคาไม่แพง ถ้าปกติถ้าเป็นแบรนด์อื่นถ้าสิบห้านิ้วส่วนใหญ่มันจะเวอร์
โอเค
ไป up ไปเลยเป็นสามหมื่น up อะครับ
แล้วตัวนี้นี่ความละเอียดหน้าจอเท่าไหร่ครับ resolution
พันสามหกสิบหกครับเจ็ดร้อย
สามโอเค ยังไม่ได้ Full เอช ดี
ยังยังไม่ใช่
จะเป็นเอ่อ เอช ดี เฉยๆ
ใช่ครับ
โอเค แล้วต่อไปมาดูรุ่นนี้กันบ้าง รุ่นนี้รุ่นอะไรครับ
นี่เป็นซีรีส์ Q ซีรีส์ Q ก็จะเน้นน้ำหนักเบาสำหรับลูกค้าต้องการ
ซีรีส์ Q น้ำหนักเบาอ่ะฮะ
พกพาสะดวกสะดวก
อ๋อ
บางเบา
ขอยกหน่อยนะฮะ
นี้ขายดี
โอเค
บางแล้วก็มีตัวไลท์ในตัว
spec เป็นไงบ้างครับ
เป็นก็จะเป็นไอสาม
โบชัว อ๋อ ตัวนี้นะฮะ ราคาคิว
จอแยกเลยนะการ์ดจอเป็น Optimus
สามแปดศูนย์ไอ สามสามห้าศูนย์
จุดเด่นก็จะสามารถสวิตช์การ์ดจอได้
อ๋อ ก็ได้
แบตเตอรี่ได้
ประหยัดพลังงานนะฮะ ประกันหนึ่งปีนะครับ ราคาไม่ถึง สองหมื่น ก็ถือว่าคุ้มนะครับ body สีเงินค่อนข้างสวย
ด้านหลังดำ
ขอด้านหลังสีเงิน
ได้
สีออกดำเทา
หนัก
metallic
หนึ่งจุดแปดเก้ารวมแบตเตอรี่
ถือเบามากเลยฮะ หนึ่งจุดแปดเก้า รวมแบตเตอรี่ ถัดไปเป็นรุ่นตัวนู้น
อ่าเป็นตัวใหม่ครับดีไซน์
รุ่นใหม่เอส เอฟ
เอฟ เรียกรุ่นช้าง
รุ่น
เรียกสั้นๆว่าช้าง
อ่าฮะ
เป็นดีไซน์
shark
อ่าตัวนี้เขาเรียกว่าช้างใช่
แปลว่าฉลาม อ๋อโอเค
ดีไซน์ได้แรงบันดาลใจมาจากฉลามแล้วก็
อ๋อฉลามนะครับ เป็น curve นะ
ก็มีงานติดต่อ comtech
อ๋อ body body
เป็นเพจอลูมิเนียม
เพจอลูมิเนียมนะครับ
ไม่เป็นรอยรอย
จับแล้วจะดูดดูดนิดๆ ใช้อยู่อาจจะเป็นมนุษย์ไฟฟ้าหน่อย ส่วนใหญ่ตัว touchpad เนี่ยจะทำมาเป็นตัวเดียวไปเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายซ้ายขวา คีย์บอร์ดจะเป็น chiclet กันเกือบทุกรุ่น
นี่มี
ตัวดีไซน์โค้งมน
พอร์ตเข้าอยู่ตรงนี้
มี port ข้างในลำโพง
ขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงได้ไหมพี่
ได้ครับ
ถ้าตัว อาร์ เอฟ ถ้าลูกค้าที่ต้องการ ยู เอส บี สามจุดศูนย์เนี่ย
อ๋ อ๋อ
นี่แล้วกัน
รุ่นไหนครับ
นี่ครับให้สองสองพอร์ตเป็น ยู เอส บี เวอร์ชัน
ตัวนี้
อ่าครับผม
สีน้ำเงิน
ครับผม
ยู เอส บี สามจุดศูนย์
ใช่ให้สองพอร์ตเลยนะตัวนี้จริงๆอ่าจริงๆไป
ให้สองพอร์ตเลยเหรอฮะอ๋อโอเค
test มาแล้วเป็นสองพอร์ตเลย ครับ เจ็ด ตัวนี้พี่สองตัวนี้
ครับ
เจ็ด
ก็อันนี้เป็นในส่วนของคร่าวๆ
อ่าคร่าวๆใช่
ทั้งหมดของ Samsung นะครับตัวนี้นี่ตัว
ศูนย์นะครับ
เอส เอฟ ตัวนี้มีสีเดียวเหรอฮะ
มีสีเดียวครับนี่ครับนำเข้ามาสีเดียว
รับประกันหนึ่งปี
ครับผม
มีใบ spec ไหมครับ
spec มีครับ
ตัว
ตัว spec การ์ดนี่ครับ
ตัวไหนฮะ
ที่ถือไว้อยู่ เนี่ยเป็นตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้ใช่ไหมฮะโอเค
สองหกสี่เก้าศูนย์
นี่นะครับ
ไม่ต้องตกใจนะในการ์ดจอแค่สองมันจะเป็นออปติมัสนะ
อ๋อปฏิมัติ
ใช่
ครับ
การ์ดจอ
ก็คือเน้นดีไซน์เน้นเน้นตัว ซี พี ยู แรง โอเค
สนใจไปได้
ต้องขอบคุณคุณพงษ์นะครับไงถ้าพี่น้องชาว
ลูกค้าเลย
notebook Spec สนใจ
อ่าไปเลย
ยี่ห้อ Samsung ก็มาหาร้านเจ็ตคอมพิวเตอร์
เจ็ดคอมพิวเตอร์ครับฟอร์จูนชั้นสี่ครับผม
อ่าคุณพงษ์บอกมาจาก notebook Spec
อ่าบอกมาจากราคาพิเศษไปเลยของแถมมาเต็มที่ครับ
ราคาพิเศษไปเลย ของแถมเต็มที่ นะครับ
จัดให้เลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับคุณพงษ์ครับผมครับ
ครับ จะมีช็อปซัม